สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะกับผมพอกันอีกแล้วครับหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้เนาะ มื้อนี้หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดหวยห้านอยมาฝากเด้อวันนี้วันที่28เนาะ6นอยมัดรวมที่28เดือน5ปี68เนาะตารางพารวยมีตัวไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ วันนี้มี 90 56 78 12เนาะนี่คือตารางที่คำนวณได้แล้ว วันนี้มีตัวไหนบ้าง วิน2ตัว3ตัวก็ตามนี้เลยเนาะวิน2ตัว3ตัวก็อยู่ในนี้ วินยังไงให้วินแนวตั้งแนวนอนก็ตามนี้เลยเนาะแบ่งช่องให้เรียบร้อยแล้วเนาะจะมีช่องตามนี้เลยวินแนวตั้งแนวนอนเนาะแนวตั้งก็ออกอย่างนี้ แนวนอนก็ออกอย่างนี้เนาะ ไปตามแนวของเขาแหละมี6นอยมารวมมีนอยกาชาดนอยเฉพาะกิจ นอยสามัคคีนอยพิเศษนอยปกติและนอย VIP เนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมกับเมื่อวานเมื่อวานนี้แตกปังมากเลยเนาะแตกไป8แผลเนาะเข้าไปที่3นอย3นอยเข้าไปที่8แผลปังมากเลยเนาะปังสุดๆเลย ไม่ใช่เข้า3นอยเข้า5นอยเนาะเข้า5นอย เข้า5นอยเมื่อวานนี้เข้า5นอยเข้า8แผลเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนี่คือ แนวทางของเรานะ ก็โอเค แคปหน้าจอเลยเนาะแคปหน้าจอเลยมุมสูงก่อน โอเคแคปหน้าจอแล้วเนาะ ครับผมนี่คืออาจารย์ปู่ของเราเนาะมี เหล็กไหลพระปิดตาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็หมาเสพนางแล้วก็ ปู่นาคบาศเนาะงูกินหางกินไม่หมด ให้โชคให้ลาภตลอดเลย ไอ้เหล็กไหลดูด เด็กเหล็กไหล พระปิดตาแม่ให้มาเนาะดูดซับรับโชคเนาะเหล็กไหลองค์ดำของเราดูดซับดูดโชคเข้ามาหาตัวเราเนาะนี่คือตัวเลขเด้อแคปหน้าจอเอาก่อนเนาะแคปหน้าจอเอาแล้วเมื่อกี้ ครับผมนี่คือ แนวทางของเราเนาะปังๆเมื่อวานนี้ปังมากเลยเนาะเข้าไปที่5นอย เข้า8แผลปกติให้6นอยเนาะ มันก็เข้าไป5นอยเลยเมื่อวานนี้ปังมากเลยเนาะก็ลงให้ไปดูย้อนหลังก็ได้เนาะคลิปก็ลงให้เมื่อวานนี้ปังมากเลยเนาะเมื่อวานนี้ปังมากเลย แล้วก็มาลาวอีกลาวรอบค่ำเนาะ ตั้ง6ลาว6อย่างก็แตกกันอีกลาวหุ้นเนาะหุ้นลาวของเรา หนุ่มโชคพารวยก็ปังมากเลยสำหรับหุ้นลาวในเมื่อวานเนาะเมื่อคืนนี้แตกหมดเลยทั้ง6ลาวเลยเนาะ6ลาวลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคีลาวสามัคคีแล้วลาวกาชาดเนาะแตกหมดเลยลงคลิปไว้ให้แล้วเนาะไปย้อนดูย้อนหลังได้เลยเนาะไปดูย้อนหลังได้เลยในคลิปที่แล้วเมื่อคืนนี้โอเคแคปหน้าจอแล้วผมก็จะรีบไปลงให้นะเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะเน็ตผมมันช้าเนาะฝนตกฟ้าครึ้มด้วยกลัวเน็ตมันไม่หมุนเนาะเน็ตมันช้าโอเคแคปหน้าจอเลยครับนี่คือ แนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับ6นอยมัดรวมเด้อเอาไปเล่น6นอยมัดรวมเอา เลขในช่องนี้แหละตาราง สามารถนำเอาไปวินเล่นได้ทั้ง6นอยเลยเห็นไหมเลขมี ไม่กี่คู่เองเนาะสามารถเอาไปเล่นได้ทั้ง6นอยปังมากละสูตรนี้เป็นสูตรที่ปังมากเลยเนาะปังสุดๆเลยโอเคครับผม ขอทุกคน พิจารณาด้วยเนาะแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยไม่ใช่ว่าเข้ามาดูแล้วไม่มีน้ำใจให้กันเลยเนาะก็กดแชร์กดไลค์ผมให้เลขให้หวยลงให้ฟรีเนาะก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากตัวด้วยเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะครับ กับฮานอยวันนี้นะครับ6นอยมัดรวมเอาไปเล่นได้เลยนะครับรวยรวยรวย